จงเป็น NPC ซะไม่งั้นตุย ภารกิจของเราอยู่ตรงนี้สินะได้เลยได้เลยรีบทำนะครับตอนนี้เราต้องทำตัวให้เป็น NPC นะไม่งั้นไม่รอดนะครับอันนี้ภารกิจหนึ่ง ไปไปไปเข้าท่อเข้าท่อสวยก็ตอนนี้อาจจะมาแบบบูบว่าไปหน่อย <laughs> เดี๋ยวมาอธิบายในเกมเลยแล้วกันสำหรับแมปนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกครับถ้าเราเป็น NPC เนี่ยเราก็ต้องทำตัวให้เหมือน NPC เข้าไว้อย่าทำตัวให้เหมือนคนปกติเด็ดขาดไม่งั้นตุยแน่นอนแล้วตอนนี้เนี่ยนายอำเภอก็มีเลือดที่ค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเป็นรอบพิเศษเนาะโอเคกลับมาตรงนี้อย่างรวดเร็วคือเมื่อกี้นี้มันคือรอบพิเศษฮะนายอำเภอเนี่ยจะมีโอกาสยิงได้ถึง10รอบเลยก็คือมีเลือดถึง10อันเลยแต่ว่าจะมีนายอำเภอแค่คนเดียวนะครับแต่มีเลือดถึง10โกงมากสามารถยิงเช็คได้เลยถ้าสงสัยตัวไหนอะสำหรับคอนเซปต์ของ map นี้เนี่ยจริงๆผมเคยทำ map ที่คล้ายๆกันแล้วนะเมื่อนานมาแล้วมากๆนานมากเอาเป็นว่าช่างมันแบบนี้ก็คล้ายๆกันครับก็คือใครที่เป็น NPC เนี่ยเราก็ต้องทำตัวให้เหมือน NPC เข้าไว้เดินก็ต้องเดินให้เหมือนทำนู่นทำนี่ก็ต้องทำให้เหมือนเหมือนกันอย่าให้นายอำเภอจับพิรุธได้ไม่งั้นตุยส่วนใครที่เป็นนายอำเภอเนี่ยก็ต้องจับหาคนปกติให้เจอครับที่อยู่ในฝูงของ NPC นั่นแหละในนั้นก็จะมี NPC เยอะแยะมากมายเลยตามที่เห็นเดี๋ยวมารอบนี้มาดูกันว่าผมจะได้เป็น NPC หรือว่านายอำเภอเป็น NPC เหมือนเดิมนะครับรอบนี้ดูซิเป็นด่านชายหาดฮะก็คือคนที่เป็น NPC เนี่ยจะต้องทำภารกิจให้สำเร็จให้หมดก็คือต้องช่วยกันทำนั่นแหละแล้วรอบนี้เนี่ยน่าจะมีนายอำเภอ2คนนะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยมีชีวิตกันคนละ3ชีวิตนะก็คือยิงพลาดได้3ครั้งนั่นแหละแล้วก็มี2คนซะด้วยสิภารกิจก็เห็นง่ายๆเลยนะครับจะขึ้นเป็นสีเหลืองแบบนี้นะแล้วก็ให้เราไปทำซึ่งไม่ว่าจะเป็น NPC หรือว่าผู้เล่นเนี่ยก็สามารถทำได้หมดเลยแต่ถ้าเป็น NPC ทำเนี่ยก็จะประมาณว่าภารกิจจะไม่ขึ้นให้เนาะจะต้องเป็นผู้เล่นที่ไปทำถึงภารกิจจะเสร็จสิ้นให้อะไรประมาณนี้ฮะและตอนนี้ผมก็พยายามเดินให้เป็น NPC ให้ได้เอาตาหน่อยเนี่ยตรงนี้แม่โอ้โหแล้วขึ้นมา <laughs> มานายอำเภอนะครับรอบนี้คือโอกาสมันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆเลยฮะเดี๋ยว วัด <laughs> ใครใช้ skin นี้เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมดูตรงนี้ก่อน จึ๊บนั่น ผมว่าแล้วเขายึกยักฮะเมื่อกี้นี้จะทำแต่ก็เหมือนจะหลุดไปนะน่าจะหันหน้าจออยู่คือถ้าทำภารกิจแล้วหันหน้าจออยู่เนี่ยมันจะหลุดเนาะคือมันต้องหลุดจากภารกิจด้วยนะครับเดี๋ยวผมดูคนนี้หน่อยซิ ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้นี้ผมนึกว่าใช่เดี๋ยวผมเล็งอันนี้ไว้ก่อนนะถ้าอันนี้เสร็จแสดงว่าคนนี้เป็นขอดูก่อนนะเหมือนจะเสร็จเปล่า ไม่เสร็จนะคือนายอำเภอสามารถคือมันไม่เชิงว่าเช็คอะคือถ้าภารกิจมันเสร็จเนี่ยมันก็ไอ้นั่นได้ฮะเราสามารถรู้ได้ว่าใครกำลังทำอยู่ในตอนนั้นเนาะ โอ้โหผมยิงพลาดไป2คือเมื่อกี้นี้ผมจะพูดเลยนะคือนายอำเภอสามารถไอ้นี่ได้ครับสามารถคาดเดาได้ว่าใครที่ทำภารกิจตรงนั้นเสร็จคือเราจะไปใช้เทคนิคการสังเกตดูก็ได้ฮะหรือว่าจำแล้วกันว่าใครเดินไปตรงไหนบ้างและใครที่กำลังทำภารกิจตรงไหนบ้างคือถ้าจำได้เนี่ยมันก็จะง่ายๆเลยครับสบายๆซึ่งคนนี้เดินมาจากข้างนอกนี้ใช่ปะ ไม่ใช่นี่หว่ามันคือข้างในเอ๊ะโอ้แล้วภารกิจทำเร็วกันจัด เอ๊ะ โอ้เรียบร้อยไปหนึ่งตอนนี้เหลือผู้เล่นอยู่2คนนะฮะดูตรงนู้นได้เหลืออยู่2คนเหลืออยู่2คนโอ้ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นอุ๊ยเพื่อนเอาเรื่องจัดคือเหลือ ตอนนี้เหลือแค่ผู้หญิงคนนี้นะครับผู้หญิงคนนี้เหรอเช็คดูหน่อยคือเราไม่ต้องไปเล็งที่ตัวอื่นแล้วนะเล็งที่ผู้หญิงคนนี้คนเดียวเพราะว่า NPC ตัวอื่นเนี่ยไปหมดแล้วไม่ใช่ดิผมพูดอะไรวะก็คือร่างโคลนของคนที่ตุยไปแล้วเนี่ยก็คือตุยไปแล้วประมาณนั้นเราก็เล็งคนที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วกันเนาะ คิดว่าตอนนี้เขาน่าจะทำภารกิจยากเพราะว่าเหลือคนเดียวเนาะ เจอแล้ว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  เจอแล้ว เฮ้ยโอ้เดี๋ยวไม่ใช่สิไอ้นี่เขาทำภารกิจเสร็จ ไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปแก้มือที่ NPC กันรอบนี้เป็น NPC ฮะ NPC ไหนภารกิจผมขึ้นยังเอ่ยยังไม่ขึ้นแฮะเหมือนจะเป็นตรงไหนอะภารกิจผมอ๋อตรงนี้ใกล้ๆใกล้ๆอ่ะย้อนกลับไปก่อนโอ้ยเขาพลาดไปแล้วหนึ่งเขาพลาดไปแล้วหนึ่งก็น่าจะเหลือ2ชีวิตนะครับพลาดไป2แจ๋วเลยแจ๋วเลยเอาหลุดนี่ไงสวยแล้วเขาเห็นไหมเนี่ยอย่าเห็นแล้วกันโอเคโอเคไม่มีนะครับไม่มีคนอยู่แถวนี้ภารกิจต่อไปของผมอยู่ผมว่าอยู่ด้านหลังแน่เลยเพราะว่าด้านหน้าผมไม่เห็นเลยอุ้ยเหมือนเขาจะพลาดไปเยอะแล้วนะผมก็ลืมนับดิเอาภารกิจของผมมาแล้ว โอ้เรียบร้อยนายอำเภอยิงพลาดไปจนชีวิตหมดนะครับน่าจะเหลือแค่คนเดียวแล้วตอนนี้แล้วเหมือนว่า NPC ก็ยังอยู่กันครบไหมโอเคเรียบร้อยแล้วก็รีบเดินออกไปให้ไกลๆรีบเดินออกไปให้ไกลๆเดี๋ยวเขาเห็นจับสังเกตอะเรียบร้อยโอ้โห เหมือน NPC จะรอดหมดเลยนะนี่ไง NPC รอดหมดเลยโอ้โหยิงพลาดกันแบบกระจุยกระจายรอบนี้ถือว่าดีมากๆฮะ โอ้โหรอบพิเศษฮะรอบพิเศษคืออะไรเอ่ยรูปประจำตัวทั้งหมดเหมือนกันเอ้าคือยังไงอะ ทุกคนมีอวตารเดียวกันเอาถ้าผมเป็นนายอำเภอด้วยโอ้ซวยแล้วดิเพราะว่าคิดว่า NPC ทุกตัวน่าจะเหมือนกันหมดเลยอะไรรอดู <laughs> โอ้โห โอ้โหทางเดียวเลยก็คือจับสังเกตจากการทำภารกิจเลยฮะคนนี้ทำภารกิจอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวถ้าภารกิจตรงนี้สำเร็จเนี่ยก็จัดการได้เลยนะฮะ NPC ตัวนี้เนาะ ขอดูก่อนนะมัน นานเกินไปแล้วไม่น่าใช่ไม่น่าใช่โอ้โหเร็วกันจัดอุ้ยโอ้โหเกินยังไม่เห็นใครเลยเหมือนกันไปหมดแล้วตัวก็ย้ายใหญ่คนนี้เลี้ยวเหมือนคนเลยจังเลยฮะแล้วทำภารกิจตรงนี้หรอถ้าภารกิจนี้สำเร็จแสดงว่าคนนี้แน่นอนฮะเดี๋ยวรอดูก่อนกว่าภารกิจจะขึ้นแจ้งเตือนเนี่ยก็ประมาณ5วิเนาะแต่ว่าตรงนี้ไม่น่าใช่แล้วไปที่อื่นก่อน โอ้โห มันยากอะสังเกตยังไงอะแล้วสถานที่ก็ไม่ใช่เล็กๆด้วยนะครับเดี๋ยวผมจับสังเกตตรงแถวๆนี้แล้วกันนะจากตรงนี้เดี๋ยว เหมือนเห็นคนเดินออกไปคนหนึ่งโอ้โหชนะเถอะอย่างนี้ <laughs> มันยากเกินอะ โอ้ <laughs> ยากเกินฮะอันนี้ยากเกิน อีกแล้ววะเนี่ยโอ้โห กะผมจะต้องเล่นนายอำเภอและชนะให้ได้เลยคิดว่านะ คนนี้เขาตอนแรกไม่เดินนะครับตอนแรกไม่เดินนะโอ้จริงด้วยโอ้แม่นจ้า <laughs> คือเมื่อกี้นี้ผมสังเกตเห็นอยู่แป๊บหนึ่งไงว่าเวลาเริ่มเกมใช่ไหมครับ NPC ทุกตัวเนี่ยจะเดินหมดแต่ว่าคนเมื่อกี้นี้เขาหยุดโอ้ เหลือ2คนครับ2คนนี้เลยเดี๋ยวดูก่อนนะ เหลือ โอเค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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงยิง <laughs> กว่าจะยิงออกไปได้ตอนนี้เพื่อนเหลือชีวิตเดียวแล้วก็เหลือคนเดียวแล้วครับ อะ แถวนี้ โอ้โห เมื่อกี้มีอยู่2คนครับเมื่อกี้นี้ก็คือคนหน้าเมื่อกี้นี้ด้วยเนาะแต่ผมเลือกที่จะเล็งคนหลังแล้วก็ถูกด้วยแจ๋วไปเลย เป็นนายอำเภอชนะแล้วนะขอเป็น NPC บ้างแต่ว่าผมก็ในคลิปนี้ NPC ก็ชนะไปแล้วนายอำเภอก็ชนะไปแล้วโอ้เอาเรื่องจะจัดเด็กสักเกมแล้วกัน <laughs> เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอามา โอเคหยุดเดินคนหนึ่งนะครับหยุดเดินคนหนึ่งคนนี้ คนนี้ใช่คนนี้ใช่ เอ้าแสดงว่าสิ่งที่ผมคาดการมาตอนแรกไม่ใช่เหรอเนี่ย <laughs> โอ้โหพลาดเฉยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้เหลือกี่คนนะผมไปเช็คก่อนจะได้ยิงถูกเนาะตอนนี้เหลือ2คนนี้นะครับมีผมเหลืองคนนึงคนนี้ทำภารกิจอยู่เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะถ้าตรงนี้สำเร็จก็แสดงว่าเป็นคนนี้แน่นอน ใช่ไหมเอ่ยใช่ไหมไม่ใช่นะไม่ใช่ภารกิจขึ้นช้ามากแล้วข้างบนนี้ล่ะข้างบนนี้ก็คนหนึ่งนะครับ ดูก่อนซิใช่ไหมเอ่ย ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่เพื่อนยังอยู่เนาะโอเค โอ้เอาเรื่องตอนนี้เหลือแค่คนเดียวแล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่คนเดียวแล้วเพื่อนสุดยอดเลยเราไม่ได้ยิงเลยเนี่ยรอบนี้ <laughs> ปึ๊บ ภารกิจข้างบน อ๋อ ไม่ใช่เหรอ โอเคเพื่อนสุดยอดสุดยอดไปเลย <laughs> เรียบร้อยนะครับโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครสนใจก็ลองเข้ามาเล่นกันได้เนาะสนุกสนุกแล้วก็ก่อนจบคลิปกันไปนะครับเช่นเคยฮะผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยนะเป็นคลิปสนุกสนุกจากผมแน่ๆก็ฝากไว้กันด้วยแล้วกันแต่สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะสวัสดีครับผม